สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือ2 Accord มือ2นะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ เมื่อวานเนี่ยได้ลงคลิปตัวที่หลุดจองไปเป็นของแคมรี่นะฮะตัวท็อปสุดสุดตารางของแคมรี่เป็น 2.5 Hybrid Premium นะฮะตัวนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมาตัวท็อปของฝั่ง Accord กันบ้างนะฮะตัวนี้เป็นHonda Accord นะฮะ 2.0 Hybrid นะครับ เป็นตัว Tech นะครับตัว Tech คือตัวท็อปสุดแล้วนะปี 2019 เหมือนกันเลยนะกับเมื่อวานนะครับเหมือนกันกับ คันแคมรี่ของเมื่อวานเลยนะครับ จริงๆจะเอามาประชันเป็นท็อปชนท็อปนะครับแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยววันหลังดีกว่านะอาจจะเสียเวลานานเลยนะถ้าเอาท็อปชนท็อปนะครับเปรียบเทียบกันนานเลยนะฮะมาดูคันนี้ก่อนนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานของธนาคาร กรุงศรีนะครับรถประจำตำแหน่งนะครับรถผู้บริหารของธนาคารกรุงศรีเลยพี่คันนี้นะครับได้เป็นสีขาวนะเรียงคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะฮะนี่คือสภาพแรกเข้าจริงๆตัวท็อปนะหลังคาซันรูฟนะพี่นะครับ ตัวท็อปของ Accord นะครับจะมีหลังคาซันรูฟนะฮะส่วนตัวรองนะฮะตัวเริ่มต้นที่เป็น 1.5 นะครับ 1.5 เทอร์โบแล้วก็ตัวไฮบริดตัวรองนะครับตัวนั้นไม่มีหลังคาซันรูฟให้นะครับแล้วก็ระบบตัวนี้ให้มาล้นๆเลยนะครับให้มาล้นจริงๆพี่สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 78,000 โลเท่านั้นเองนะครับนะเลขไมล์น้อยนะกับรถปี 19 นะครับ กระจกติดฟิล์มประมาณ 60 นี่นะกระจกเป็นของ Honda เดิมทุกบานนะฮะสวยมากเลย แล้วก็ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะฮะยางเป็นของ Michelin Primacy นะฮะปี 23 พี่ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคันนี้นะครับสีได้เป็นสีขาวมุกนะฮะสวยเดิมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์ของ Full LED ด้วยนะฮะด้านล่างตรงนี้นะฮะเป็น Honda ของ Sensing นะฮะตัวตรวจจับตัวตรวจวัดต่างๆนะครับนี่นะฮะโดยพื้นฐาน เดี๋ยวนะมีกล้อง 360 ไปด้วยนะครับโดยพื้นฐานของ ไฮบริดคันนี้เนี่ยนะครับพูดถึงตัวรองท็อปก่อนนะตัวรองท็อปเนี่ยพื้นฐานที่ให้มาก็คือ แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับAdaptive Cruise Control นะครับมีมาให้ตั้งแต่ตัวรองแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว Honda Lane Watch นะครับตัวนั้นมีมาให้แล้วนะครับแต่มาเป็นตัวท็อปเพิ่มเข้ามาอีก 2 ระบบก็คือตัวกล้องรอบคันนะฮะ360 องศานะครับ1แล้วก็ 2 ก็คือ ถอยจอดนะฮะ3โหมดนะครับโหมดแรกก็คือถอยจอดเข้าซองนะครับ สองก็คือถอยจอดในโหมดที่รถจอดขนานหรือว่ารถจอดขวางนะฮะสาม ในโหมดของการขับรถเคลื่อนออกมาจากจุดจอดนะครับตัวนี้ นะสามารถ ใช้โหมดการขับขี่ตรงนี้ได้นะฮะนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่รอบคันเลยนะครับแล้วก็กล้องทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่คันนี้โอ้โหล้ำจริงๆพี่แคมรี่ยังไม่ให้ขนาดนี้มานะครับนะแคมรี่ระบบของเขายังไม่ถึงขนาดนี้นะครับตัวท็อปตัวรองของ Accord นะเท่ากับตัวท็อปของ Camry นะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ในส่วนของบางฟังก์ชันนะการใช้งานนะเทียบเท่ากันได้อย่างเช่นตัว Honda Sense ตัว Honda Lane Watch นะครับเทียบเท่ากับตัว Blind Spot Monitor นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีแจ้งเตือนรถตัดหลังเหมือน Camry นะครับนี่ก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานในเรื่องของตัวภายในการตกแต่งภายในนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่า Honda สวยกว่านะครับพูดตรงเลยนะ Honda สวยกว่านะฮะโอเค รอบคันจะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยพี่นะเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันครับ มาครับมาต่อในส่วนของภายในของคันนี้นะภายในจะตกแต่งเป็นสีดำทั้งหมดนะครับนะฮะแล้วก็ตกแต่งลายไม้ด้วยนะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ออกจะเป็นบล็อกของคล้ายๆ bucket seat นะฮะนี่นะฮะจะอยู่ตัวกว่าของ Camry นะครับเหมือนเรานั่งในบล็อกเลยนะฮะมาดูแผงประตูก่อนพี่นี่นะลายไม้ครับ สวยๆถ้ามองขนาดนี้นะผมนึกว่าเบนซ์นะนี่นะลายเดียวกับเบนซ์เลยนะของตัว E-Class นะครับ สวยอยู่นะ Memory Seat มีไม่ให้นะครับแล้วก็กระจกขึ้นลงนะฮะออโต้เฉพาะคู่หน้านะครับนะแต่ถ้าเป็น Camry จะได้มา4บานเลยนะฮะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับนะฮะ central lock นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่มกดเปิดฝาท้ายนะครับนี่ตรงนี้เป็นลำโพง soft touch สวยๆพี่ได้เดินสวยนะครับกระจกเดิม Honda นะครับจุดเชื่อมต่อสวยๆซีลกาวเลยทั้งฝานะครับนะเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆเลยพี่อันนี้นะฮะแล้วก็มีไฟ welcome ในส่วนของ การเปิดประตูด้วยนะครับสามารถล็อกจากโดยใช้กุญแจ keyless ใช้นิ้วกดตรงนี้ก็สามารถล็อกได้นะครับเวลาเปิดเราก็ล้วงเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับเอามือสอดนะเอามือสอดเข้าไปนะมันก็จะเปิดขึ้นมาได้นะฮะเพียงแค่มีกุญแจอยู่ติดตัวแค่นั้นเองนะครับกลับมาได้ขึ้นลงนะฮะแล้วก็ด้านล่างนี่นะพี่ดูนะตกแต่งเป็นโครเมียมนะครับในขณะที่ Camry ไม่มีนะครับ scuff plate นะฮะถ้าเป็นตัวของ Camry จะเป็นสัญลักษณ์ตัว Camry ตรงนี้นะครับกลับมาได้ขึ้นลงแต่นี่คือรถเข้าใหม่นะพี่นะครับเลขไมล์70,000นะฮะแป้นเบรกนะแป้นคันเร่งคันนี้ได้เป็นพรม 3D มานะฮะ นะครับพรม 3D จะมีขอบกระด้งนะฮะเวลาน้ำหกอะไรเงี้ยมันจะไม่เลอะพรมด้านล่างนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับ10ทิศทางนะขณะที่ Camry มีแค่8ทิศทางนะครับนะปีกเบาะสวยๆพี่ไม่มีลมนะ โอ้โหเลขไมล์70,000พี่อันนี้นะครับพี่ดูนะนี่ หนังสวยๆนะฮะหนังสวยๆเป็นลายหนังเป็นย่นลายหนังนะครับนี่ นะแล้วก็ตรง ที่เท้าแขนนะตัวนี้จะใหญ่กว่าแคมรี่หน่อยนะครับ ตกแต่งด้านในจะเป็นคล้ายๆเป็นลายไม้นะครับนี่ นะที่วางแก้วใส่แก้วเยติได้นะครับ นะเบาะฝั่งนี้นะฮะมีเหมือนแคมรี่เลยนะครับปรับเบาะตั้งแต่ด้านหลังนะครับปรับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับนะออกแบบในแนวพื้นฐานของรถผู้บริหารนะมีนะนี่ปุ๊บปรับเลื่อนเบาะได้นะครับแล้วก็ปีกเบาะฝั่งนี้สวยๆพี่นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะผมเรียกว่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะฝั่ง จะใช้งานเยอะสุดก็คือฝั่งคนขับนะครับ นอกนั้น ใช้งาน ไม่เยอะนะครับ อาจจะมีคนนั่งมากนะ แต่ว่าน้อยนะครับ แล้วก็ระบบการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ลืมบอกไปว่าราคาออกห้างตอนนั้นนะครับสำหรับ ป้ายแดงนะครับ 1,799,000 นะ เท่ากับตัวท็อปแคมรี่เลย วาง position ของราคาไว้เท่ากับคู่แข่งเลยนะครับ ก็คือให้ลูกค้าเลือกเลยว่า คุณต้องการแบบไหนนะในขณะที่ราคาเท่ากันนะคุณภาพอันไหนดีกว่า ค่ายไหนดีกว่านะครับอยู่ที่รสนิยมแล้วก็กองเชียร์กองแท็กของแต่ละที่แล้วกันนะครับสาวกของแต่ละที่แล้วกันนะครับนี่ อ่ะพวงมาลัยนะครับพี่ดูนะเลขไมล์70,000โอ้โหไม่มีสะกิดนะครับแล้วก็คันนี้ได้ airbag 8 ใบนะฮะนะครับเอางี้เดี๋ยวมาสตาร์ทกันดีกว่าพี่มาครับ คันนี้ได้กุญแจสำรองมาด้วยนะครับ ได้กุญแจสำรองมาเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนปึ๊บนี่ ไฟจะสวยหน่อยนะเป็นมินิมอลนะฮะขาวๆเล็กๆนะฮะนี่แล้วก็มีไฟตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะไฟส่องแผนที่ค่อนข้างสวยเลยพี่นะครับมา push start นะครับ1 2 3ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับนะระบบทำงานแล้วนะฮะ ready ทำงานแล้วนะครับแต่เปิดด้วยการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถสตาร์ทด้วย รีโมทได้นะครับในขณะที่รถจอดอยู่นะครับแล้วเราอยู่ข้างนอกนะฮะนี่นะก็ถือว่าโอเคนะสัญลักษณ์ด้านหลังเป็นสีครามสีฟ้านะบ่งบอกว่านี่คือกุญแจของไฮบริด นะครับ หน้าปัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์มาดูครับปึ๊บ ไฟแจ้งเตือนไม่มีโชว์นะครับมีแค่ตัว I ตัวนี้ นะครับนะให้ดูกล้อง นะครับนอกนั้นก็สามารถเลื่อนได้จากตรงนี้นะฮะ เลื่อนได้จากนี้นี่นะการปรับคล้ายๆกับของ Camry เลยนะครับโทรสายรับสายสั่งการเสียง Siri นะครับมีมาให้ตรงนี้เป็นปุ่มกดที่ เลื่อนนะฮะนี่นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับนะฮะก็สามารถตั้งค่าเข้าไปได้ นะฮะ Safety Support ต่างๆ Driver ต่างๆนะครับนี่นะฮะ ระบบที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ นะเอาเลขไมล์ก่อนเลขไมล์ 78,000 โลนะฮะเลขไมล์ 78,000 โลนี่ชัดๆนะฮะ แล้วก็ระบบที่ใช้อยู่ขึ้นโชว์อยู่นะสมมติอันนี้นะฮะเราก็ตั้งความเรียกเขาเรียกอะไรความถี่ หรือว่าระดับนะฮะว่าให้แจ้งเตือนระดับไหนในเรื่องของ การเตือนการไม่ล้าของผู้ขับขี่นะครับ นะ back กลับไป ระบบ safety mode ต่างๆนะครับนี่นะฮะ ที่เปิดการใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับมี แจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะแจ้งเตือนก่อนการชน นี่นะฮะแล้วก็ แจ้งเตือนรถออกนอกเลนตรงนี้ปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผม ทำการเปิดให้ ปึ๊บ แจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ นี่นะฮะเปิดปุ๊บนะฮะ on แล้วนะครับ นะ on แล้วนะนี่เปิดอยู่นะครับแจ้งเตือนรถออกแล้วมันก็จะเป็นขึ้นไฟเขียวนี้นะครับง่ายๆ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้นะครับอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็สามารถตั้ง Adaptive ได้นะโดยตั้งระยะห่าง ของคันหน้านะครับอยู่ตรงนี้ ว่าเราจะตั้งระยะห่างไว้แค่ไหนนะครับนะฮะแล้วก็ ตั้งให้อยู่รถอยู่ในเลนนะก็คืออันนี้นะครับก็สามารถตั้งได้ ด้านหลังมี Paddle Shift ของพวงมาลัยนะฮะ Paddle Shift ของเกียร์นะอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะฮะนอกนั้นก็การตั้งค่าการเซตต่างๆ ไม่ยากนะครับนะฮะโอ้โหคันนี้ได้น้ำมันเต็มถังเลยพี่ นะครับน้ำมันเต็มถังเลยนะเหลือนิดเดียวนะจะเต็มถังแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผม ถ้าชอบคันนี้เดี๋ยวแนะนำในเรื่องของ การตั้งค่าต่างๆให้นะฮะในเรื่องของหน้าจอ ต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานเยอะจริงๆนะพี่นะ คันนี้นะครับ Accord นะฮะเยอะกว่า Camry อีกนะฮะ เดินคันนี้นะได้กล้อง 360 องศามาด้วยนะครับนี่คือกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็กล้องรอบ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการถอยจอดนะครับนะเดี๋ยวไว้สาธิตให้ดูนะฮะในเรื่องของการถอยจอดนะครับผมเนี่ยกดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็มันก็จะมองหาจุดจอดให้เรานะแล้วก็ทำตามขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับไม่ยากนะสำหรับการถอยจอดแล้วก็การออกจากซองนะครับเนี่ยคุณผู้หญิงนะครับที่ขับขี่รถนะฮะยังไม่ค่อยถนัดนะฮะหรือท่านใดที่เพิ่งหัดขับรถนะครับมีคันนี้ไว้เนี่ยผมว่าอุ่นใจเลยนะเวลาไปห้องไปห้างนะครับนะขึ้นไปแล้วก็หาที่จอดนะฮะคันนี้จบในคันเดียวนะ one stop service เลยพี่นะกดปุ๊บตามขั้นตอนปั๊บจัดให้เลยนะคันนี้สำหรับ Honda Accord นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับเป็นออโต้แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะด้านล่างมี wireless charger นะสำหรับ การชาร์จโทรศัพท์นะครับ นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อ AUX USB นะฮะหัวเกียร์สวยๆ พี่ถุงเกียร์สวยนะฮะโหมดการขับขี่เป็น Eco Mode นะฮะ Sport Mode นะครับ EV Mode นะฮะมีมาให้นะเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกโฮมีมาให้โอ้โหค่อนข้างครบนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะ ไม่ห่างกันเลยพี่นะไม่ห่างกันสำหรับคันนี้นะฮะกับคู่แข่ง แผงบังแดดด้านหน้านะครับ มีไฟให้มีกระจกให้นะครับ ที่ใส่แว่นนะครับ ฝั่งนี้มีไฟให้มีกระจกให้นะครับ เนื่องจากเป็นรถหน่วยงานนะคันนี้รถประจำตำแหน่งนะครับ ไม่มียันไม่มีขละพี่ข้างบน ด้านบนเป็นหลังคาสลูปนะครับ นี่นะโอ้โห มีให้ครบพี่ เปิดกันหน่อยปึ๊บ ใช้งานได้ปกตินะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะ นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะยังเคลยอยู่นะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้า เลขไมล์78,000 โลเท่านั้นเองนะสำหรับปี 19 นะครับผมนะใช้งานน้อยมากนะสำหรับรถ5ปีนะครับ5-6 ปีพี่นะครับนี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ตัวถ้าไม่อยากให้ร้อนนะไม่อยากให้แดดเข้ามาก็ปิดตรงนี้จบ นะครับ โอ้โหเพียบพร้อมพี่คันนี้บอกเลยว่าสวยสดงามๆนะฮะมาดูกล้องถอยหน่อยครับปึ๊บ กล้องถอยยังมีสามมุมมองนะฮะ เดี๋ยวนะผมต้องถอยก่อน ปิดนี้ก่อนนะกล้องถอยยังมีสามมุมมองนะครับ นี่ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะ รู้สึกผมจะเปิด นี่อยู่นะฮะเปิดในเรื่องของโหมดกล้องอยู่ นะฮะ ถอย back กลับไปนี่คือกล้องถอยนะครับ1 2เดี๋ยวนะกดถอยก่อนปึ๊บกด back กลับไป1 2นะครับแล้วก็ในส่วนของ Honda Lane Watch นะครับอ่ะผมให้ดูอีก1 2 3มาครับผมให้ดู Honda Lane Watch นะครับ1 2 3ปึ๊บกดไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะประตูมันจะอยู่กล้องมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงกระจกมองข้างนะฝั่งด้านซ้ายเท่านั้นนะฮะฝั่งซ้ายนะครับอันนี้กล้องมันส่องกำแพงอยู่มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่มีในเรื่องของการกะระยะวัดระยะให้นะฮะสำหรับข้างประตูนะถ้ามาสีแดงนี้คือคุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดเลยนะฮะก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายไปเด็ดขาดห้ามปัดซ้ายไปเด็ดขาดนะโดนแน่นอนนะครับผมนะถ้าอยู่ สีเหลืองก็คือการแจ้งเตือนนะยังอยู่ในระยะห่างนะค่อยเข้ามาแล้วก็สีแดงก็คือ ให้ระมัดระวังให้เต็มที่นะครับนะแต่ถ้าเป็นตัวของ Camry ก็เรียกว่า Blind Spot Monitor นะครับจะมีไฟเหลืองๆนะกระพริบตรงมุมของกระจกมองข้างสองข้างเลยนะมันจะแจ้งเตือนให้เราเห็นนะถ้าหางตาเราเหลือบไปเห็นก็โอเคนะแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจบางทีอาจจะไม่ได้มองนะฮะแต่ทุกครั้งผมเชื่อแหละว่าจะต้องทุกคนเนี่ยจะต้องมองกระจกนะครับเวลาคุณจะขยับซ้ายหรือจะขยับขวานะฮะ เลี้ยวไม่ใช่เลี้ยวซ้ายอาจจะขยับ เปลี่ยนเลนนะไปซ้ายหรือขวาคุณก็ต้อง นะต้องมองกระจกยังไงก็ต้องเห็นนะสำหรับตัว Camry นะที่เป็น Blind Spot Monitor นะครับส่วนคันนี้ไม่มีเรื่องของเซ็นเซอร์ถอย แจ้งเตือนรถตัดหลังนะครับไม่มีคันนี้ไม่มีนะฮะแต่คันนี้จะมีในเรื่องของ แจ้งเตือน ก่อนการชนนะครับจะมีละเอียดนะฮะกว่าของ Camry ก็คือในส่วนของ เวลา แจ้งเตือนเป็นทั้งตัวบุคคลนะฮะบุคคลนะครับคนทั่วไปที่คนเดินนะครับหรือว่าจักรยานนะฮะ สองจักรยาน3ก็คือพวก รถยนต์นะครับนี่ในขณะที่ Camry ก็คือแจ้งเตือนเฉพาะรถยนต์เท่านั้นนะครับนี่ก็ประมาณนี้การเชื่อมต่อนะฮะระบบนำทาง Navigator มีให้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะฮะก็ Android Auto Apple CarPlay นะครับมีมาให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะนี่มีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยนะโอ้โหล้ำจริงๆพี่คันนี้นะถ้าบรรยายการบรรยายของผมจะเยอะกว่า Camry แน่นอนนะฮะอันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟไว้รอเลยมาปึ๊บ เปิดไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็เปิดฝาหน้าไว้รอเลย นะครับ ฝั่งนี้ด้านหลังนะครับประตูผมว่าถ้าเทียบกับตัว Camry ประตู บานหลังเนี่ยนะฮะ มันจะสั้นกว่านะผมว่าสั้นกว่า Camry นิดนึงนะฮะเท่าที่เคยรีวิวและจับต้องมานะฮะด้านหลังมีลายไม้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็เล่นสายเป็นตัวโครเมียมนะครับนะตรงนี้เป็น soft touch กระจกนะฮะ นี่ แต่ยังไม่เป็นออโต้นะครับนะยังไม่เป็นออโต้ นะครับ ม่านส่วนตัวมีมาให้นะกระจกเดิม Honda นะครับ กระจกบานหลังจะเล็กกว่า Camry นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะฮะนี่มีเล่นสายโครเมียมมาตั้งแต่ด้านหลังเลยนะครับ กับบันไดนะครับผมนะฮะแล้วก็ นี่ผ้ายางนะครับจะเป็นของ 3D ทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยนะแล้วก็จุดเชื่อมต่อการชาร์จนะมีให้2 port นะครับด้านหลังโอ้โหพี่ดูสภาพเบาะ70,000 โล เหมือนไม่ได้นั่งไม่ได้ใช้อ่ะนะครับแล้วก็มีเชื่อมต่อของ ISOFIX ให้ด้วยนะครับ car seat นะครับ ที่พักแขนเท้าแขนนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับวางแขนใครแขนมันได้เลยนะมีที่ใส่แก้วใส่เยติได้นะผมว่านะใช้ได้เลยนะแต่ไม่มีในเรื่องของระบบสั่งการเหมือนตัว Camry ที่เป็นตัวท็อปนะครับนะฮะใครต้องการที่จะนำรถไปใช้ในแบบรูปแบบของรถผู้บริหารหรือว่ามีคนที่แบบผู้บริหารนั่งข้างหลังนะครับแบบนั้นของ Camry จะตอบโจทย์กว่านะครับแต่คันนี้ผมว่าถ้าใช้ในแนว การขับขี่ทั่วไปหรือว่าเป็นรถครอบครัวคันนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าการสั่งการระบบอะไรตรงนั้นนะครับมันไม่ค่อยได้ใช้ผมว่านะครับด้านบนไฟนะครับมีมาให้นะยันอักขระไม่มีคันนี้นะครับยางมิชลินนะฮะ2454 58นะครับปี 2023นะฮะไพรมาซี่ด้วยนะใช้ได้ยาวพี่ นะคันนี้สวยจริงๆพี่ดูหลังคานะ คันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะรีวิวยาวนิดนึงนะครับแต่คุ้มพี่นะครับดูคันนี้แล้วจบเลยนะฮะ ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้จะมีตูดเป็ดให้เฉพาะตัวท็อปนะครับพี่สังเกตดูนะฮะพี่ไปดูเลยนะครับตัวท็อปจะมีอย่างนี้ทุกคันนะครับสัญลักษณ์ตัว Accord ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะฮะสัญลักษณ์ตัวไฮบริด นะครับนี่สวย นะด้านหลัง ท่อเดียวนะไม่ใช่ท่อคู่นะครับ ฝาท้ายปุ๊บ นี่ แก้มตรงด้านหลังนะฮะ สวยๆพี่ดูนะสภาพเดิม นะครับซีลกาวเลยน้องฝานะครับรูปไปไม่มีสักนะ โคมไฟสวยๆนะ ตรงนี้เป็นจุดแต้มสีอยู่เลยพี่เนี่ยโอ้โห ไม่78,000 โลนะคันนี้นะครับ สวยเท่ากันทั้งสองฝั่ง นะครับจุดขึ้นลงนะครับ นี่ ชัดๆนะมีนะครับให้ดูชัดๆเลย นะฮะไปช้าๆนะครับ สวยทุกจุดเนี่ยนะครับแล้วก็ภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับ ถามว่าเท่ากันไหมผมว่าเท่ากันแต่ Accord จะลึกกว่านิดนึง นะ Accord จะลึกกว่านิดนึง ยางอะไหล่คันนี้มีไหมไม่มีนะฮะ มีเป็นชุดซ่อมยางนะครับ นะมีเป็นชุดซ่อมยางนะแล้วก็หูลาก นะครับ นี่ประมาณนี้นะบล็อกขันล้ออะไรมีเรียบร้อย นะครับแต่อาจจะลดน้ำหนักในเรื่องของมีชุดซ่อมยางให้แทนนะไม่มียางอะไหล่มาให้ นะครับไฟท้ายติดนะเป็น LED นะครับด้านหลัง นะฝั่งทางด้านนี้ นะครับเดี๋ยวดูฝาถังหน่อย ฝาถังนะฮะรองรับ E20 นะครับ นะน้ำมันรองรับ E20 นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับเบาะสวยๆพี่นะฮะจุดขึ้นลงอย่างที่ผมบอกนะครับใช้งานน้อยนะครับใช้งานน้อยแล้วก็ประตูด้านหลัง นะแผงประตูด้านหลังสวยมาก นะใครหาอยู่นะสำหรับตัวท็อปนะครับ นะฮะคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะผมว่านะออกห้างอยู่ล้านตีว่า1.8 ล้านเลยอะนะฮะ คันนี้เหลืออยู่ 89,000 บาทนะ 889,000 บาท หายไปร่วมๆโอ้โห หายไปเยอะนะพี่นะ <laughs> หายไปเยอะนะครับ หายไปร่วม 900,000 เลยนะครับ นี่ โอ้โห สวยจริง แผงประตูด้านหน้านะครับมีลำโพง tweeter ด้วยนะ นะฮะ พี่ดูลายไม้นะ ถ้าส่องไปอย่างนี้นะคือ นี่คือเบนซ์นะฮะ นี่คือ Mercedes-Benz เลย นะครับกระจกเดิม Honda นะครับ จุดเชื่อมต่อสวยๆ สภาพเดิมนะ สีขาว หลังคาสลูปนะฮะ นี่ ยางไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับ ไม่มีขาด นะได้สภาพเดิม นะภาษีหมดสิงหา68นะผม นะกระจกเดิม Honda นะครับ โอ้โห ไม่มีที่ติอีกแล้วนะคันนี้นะ เดี๋ยวล้างให้เอี่ยมเลยนะแล้วก็ กลับมาดูอีกทีก็ได้นะ ถ้ายังไม่ไปนะพี่นะ นะคันนี้พี่ดู Full LED นะครับ ไฟสวยนะ ส้มคือมันส้มส้มแจ๊ดอะนะยังไงก็เห็นนะกลางคืน นี่แถบยาวสีส้มนะครับอ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย นี้ตัดมาเป็นการทำงานของ น่าจะเป็นเสียงของมอเตอร์ไฟฟ้านะ เสียงเบามาก นะอ่ะเดี๋ยวเปิด ต้องบอกว่าฝากระโปรงเนี่ย ผมบอกเลยว่า ฝาของ Honda จะเบากว่า Camry นะฮะ นะมือซ้ายยกคือสะกิดขึ้นอ่ะใช้นิ้วเดียวขึ้นเลย นะฮะโอ้โห พี่ดูนะ คือ Honda เนี่ยเขาจะ พ่นมีแลกเกอร์ ทับไปอีกทีนะครับ ไม่เหมือนของ Camry นะฮะ Camry จะเป็นสีรองพื้นนะ แต่นี่คือจะเป็นสีที่มีแลกเกอร์เข้ามาด้วยนะสำหรับด้านในนะครับนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะฮะเนี่ยแล้วก็ซีลกาวนะเป็นก้อนนะฮะของ Honda จะเป็นก้อนครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับ โช้คด้านฝาดันที่สุดกระบอกนะฮะรูกลมเม็ดอาร์คสวยๆพี่สแตมยังอยู่ครบ นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะนะครับฉนวนกันความร้อนสวยๆพี่นะฮะไม่มีฝุ่นเลย นะครับแนบๆด้วย นี่การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ อ่ะผมซูมให้ดูเลย ประเก็นฝาสูบฝาวาล์วนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะพี่ดูนะแห้งๆนะอันนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับนี่ เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ นะผมซูมใกล้ๆเลย นะให้เห็นนะครับนี่ เครื่องยนต์เป็นตัว 2.0 ลิตรนะฮะต่างจากตัว Camry ที่เป็นตัว 2.5 นะแต่คันนี้ให้พละกำลังเมื่อรวมกับตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะให้ถึง 215 แรงม้าเลยนะครับนะน้ำมันเบรกนะครับผมเบรก ABS นะอยู่ข้างหน้านะฮะแล้วก็ปั๊มตรง ถังพักน้ำ นะครับนี่ของเครื่องสวยๆพี่นะเงาจริงๆนะอันนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นโมดูลนะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ถังพักน้ำอีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็กล่อง ECU นะครับโอ้โหสภาพไม่สืบเลยนะครับใครหาอยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับผมมีตัวรองอีก3คันตัวท็อปอีก2คันรวมคันนี้นะฮะตัวท็อป จะมีสี สีบรอนซ์อีกหนึ่งคันนะครับ เนี่ยแต่คันนี้ท็อปสุดแล้วท็อปสุดหมายความว่าสวยสุดนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 78,000 โลนะรถหน่วยงานของรถผู้บริหารของธนาคารกรุงศรีนะฮะแบงก์สีเหลืองนะโอ้โหสวยหยดย้อยจริง 889,000 บาทพี่นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจก็ทักกันเข้ามานะเบอร์ผมด้านล่างนะฮะ0932699898บีมเพชรยนต์นะครับหรือช่องทางของ LINE แอดมี A น้อยๆนำหน้านะฮะ นะครับ66 BBB นะฮะ6 2 ตัว B 3 ตัวนะฮะทักกันเข้ามาได้นะแคปรูปแล้วส่งเข้ามาเลยนะครับเนี่ยออกได้ทุกอาชีพนะข้าราชการและสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะรอผลอนุมัติได้ภายใน2ชั่วโมงนะครับนะมาเช้าลงรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะต่างจังหวัดรับเงื่อนไขเดียวกันเพื่อพี่นะครับต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะฮะผมว่าผมรีวิวให้ชัดเจนที่สุด และก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับนะละเอียดที่สุดแล้วนะครับนะ อยากดูรถเพิ่มเติมรีวิวให้ดูใหม่ได้พี่นะครับแต่ถ้าชอบแล้วก็นะฮะรีบเลยพี่คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะ78,000 โลนะครับคันนี้ชอบ Accord นะสาวก Accord นะผมดูไปเลยพี่นะคันนี้ราคาร่วงหนักกว่าแคมรี่อีกนะผมบอกเลยนะครับแล้วก็ให้ไวด้วยนะคันนี้นะฮะ รถสภาพตามนี้เลยรู้สึกใช้อยู่ฝั่งเดียวด้วยฝั่งคนขับนะครับนอกนั้นสมบูรณ์ทุกจุดนะครับนี่สภาพนี้นี่คือสภาพแรกเข้านะผมบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะพี่นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับยังสวยขนาดนี้นะครับมาดูตัวจริงมาทดลองขับได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะมาเจอผมได้เลยเดี๋ยวไปนั่งไปด้วยกันพี่นะครับโอเคไว้ประมาณนี้นะครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับตอนนี้แคมรี่กับ Accord เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเยอะเลยพี่เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงให้นะครับคันไหนที่ไปแล้วคงไม่มีโอกาสได้ลงนะครับนะโอเคไว้ประมาณนี้นะครับ นะฮะลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ